หูฟังที่เสียงดีเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต แต่ตัดเสียงรบกวนได้เหมือนอยู่ในห้องอัด แล้วงบแค่หลักร้อย Airmark เอ็กซ์ เค ที ยี่สิบหก เป็นหูฟัง wireless gaming ที่เบสดีมาก คือเบสแบบบึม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 หูฟังตัวนี้เนี่ยจากที่ซิมได้ลองแล้วแล้วจากข้อมูลที่เขามีนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเบสแน่น ซึ่งซิมลองฟังแล้วเบสแน่นจริง สายฟังเพลงดูหนังเล่นเกมตัวนี้ได้เลย และเสียงเขาเนี่ยคมชัดแบบ Dual เอช ดี หูฟังตัวนี้นะคะเขาตัดเสียงรบกวนดีมาก เพราะเขามีโหมดบล็อกเสียงรบกวนจากภายนอก เช่นเสียงรถหรือเสียงเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันรบกวนเรา แต่เขาก็ยังมีโหมดที่เปิดรับเสียงภายนอกได้ ไม่ต้องถอดหูฟังเวลาคุยกับเพื่อนค่ะ เบสแน่นเสียงใสแน่นอน เพราะข้างในเขาทำด้วยไดอะเฟรม สิบสาม มม ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยทรงพลัง มีมิติที่เสียงลึกเบสแน่นคมชัด และเขายังเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสี่ ด้วยนะ ดียังไงก็คือจะทำให้เราเชื่อมต่อได้เสถียร แล้วแบตเขาอึดมากเลยนะคะ ใช้งานได้ทั้งวันต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือรวมทั้งเคสแล้วก็ตัวหูฟังนะคะ ส่วนดีไซน์ของเขาเนี่ยคือพรีเมียมมาก เขามีไฟตรงโลโก้ตรงนี้นะ เวลาเปิดออกมาอย่างเงี้ยโคตรเท่เลยอะเวลาใส่เนี่ยมันจะดูดีแบบนี้เลยทุกคนเห็นปะมันดูเท่อะใส่แล้วมันไม่กดหู มันไม่บีบหู คือมันแบบสบายหูมากเลยอะรู้สึกว่าแบบมันใส่ได้ทั้งวัน กล่องเขาก็ทำมาพรีเมียมมากๆนะคะ เปิดมาเราเจอหูฟังก่อนเลยหนำซ้ำนะคะเขายังมีถุงผ้าเอาไว้ให้เราเก็บหูฟังได้ด้วย และเขาก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี to Type C มาให้ เวลาชาร์จเนี่ยอยู่ที่ก้นของเขา แล้วก็มีเล่มคู่มือมาให้นะคะ แถมนะคะเขายังมีหูจุกไว้ให้เราเปลี่ยนด้วยนี่ สมมติว่าเราใส่ไปแล้วแบบเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เขามีมาให้สำรองด้วยงบแค่หลักร้อยแต่ได้หูฟังคุณภาพที่เบสแน่น ตัดเสียงรบกวน แล้วมีคุณภาพที่ดีด้วยซิมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจหูฟัง Monster Air มา เอ็กซ์ เค ที ยี่สิบหก ก็กดตะกร้าได้เลยนะคะ สิบแปดตะกร้าไว้ให้แล้ว กดผ่านตะกร้าซิมนะคะ ได้ของแท้แน่นอนจากทางบริษัทเลยครับ